เพื่อนๆเคยฟังนิทานเหยี่ยวกับหอยนางรมกันไหมครับ มาครับวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่านิทานเรื่องเหยี่ยวกับหอยนางรมมันเป็นยังไงนะครับ นิทานเรื่องนี้มีอยู่ว่า มีไข่อยู่สองใบนะครับมีไข่อยู่สองใบเนาะได้ปรึกษากัน ว่าโตขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอะไรไข่ใบแรกบอกว่าฉันอยากจะเป็นหอยนางรม เพราะฉันแค่นั่งนั่งนอนนอนอยู่ในท้องทะเล ไม่ต้องตัดสินอะไรนะครับน้ำ ก็พัดพาอาหารนะครับมาให้ฉันกินฉันจะอยู่อย่างสบายและที่สำคัญฉันไม่ต้องตัดสินใจอะไรและไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะครับในชีวิตเลยนะครับอยู่ในท้องทะเลมีชีวิตที่สุขสบาย ส่วนไข่อีกใบหนึ่งก็บอกว่าฉันไม่อยากอยู่ในท้องทะเลฉันอยากจะเป็นเหยี่ยวฉันอยากจะมีอิสระอยากจะไปที่ไหนก็ได้ตามใจที่ฉันปรารถนาและที่สำคัญถึงแม้ฉันจะต้องรับผิดชอบในการหาอาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเองนะฉันก็สามารถที่จะตัดสินใจหลายเรื่องในชีวิตได้มีอิสระในการที่จะโบยบินนะครับเอาบินสูงเท่ากับภูเขาสูงเลยนะครับและที่สำคัญฉันอยากจะเป็นผู้กำหนดนะครับความเป็นอยู่ของตัวเองไม่ต้องมีใครมากำหนดนะไม่อยากให้ ทะเลหรือว่าไม่อยากให้ใครนะครับมาควบคุมของตัวฉันเองนะครับฉันอยากที่จะมีอิสระในการใช้ชีวิตคำถามสำคัญครับเพื่อนๆทุกคนอยากจะเป็นไข่ใบที่หนึ่งหรือไข่ใบที่สองเลือกไข่ใบไหนนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้ ส่วนตัวผมเองนะครับผมอยากจะเป็นไข่ใบที่สองครับเพราะอยากจะเป็นคนที่มีอิสรภาพในชีวิต อยากจะ ควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเราเองนะครับไม่อยากที่จะให้ใครเนี่ยมากำหนดชีวิตของเรานะครับเพราะคนเราเกิดมามีหนึ่งชีวิตนะครับและเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตดังนั้นนะครับชีวิตของเรานะครับอันนั้นนี่คือเหตุผลนะครับที่ผมเลือกไข่ใบที่สองและผมก็เชื่อว่านะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเล่น TikTok นะครับเป็น TikToker แบบมืออาชีพผมเชื่อนะครับว่าทุกคน ก็น่าจะเลือกไข่ใบที่สองเช่นเดียวกัน แล้ววันนี้การที่เรานะครับจะเป็นไข่ใบที่สองนะครับเติบโตเป็นเหยี่ยวนะครับ ที่ สง่างามนะครับเป็นเจ้าเวหาอยู่บนท้องฟ้านะครับโอ้มี bird eye view นะครับกำหนดชีวิตนะครับของตัวเองนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนที่อยู่ TikTok เนี่ยนะครับคือคนกลุ่มนี้อย่างแน่นอนดังนั้นการที่เราจะเป็น เหยี่ยวได้นะครับสำคัญที่สุดวันนี้อย่ามาฝากกันเราจะต้องเป็นคนที่ proactive ในทุกๆเรื่องครับ คำว่า proactive คืออะไร proactive มาจากหนังสือเรื่องของ Seven Habits นะครับคนเราปัจจุบันนี้จะมีคนสามกลุ่มกลุ่มแรกเขาเรียกว่ากลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม active อ่ากลุ่ม active คือคนที่ เอ่อชอบอะไร active active คืออะไรภาษาไทย มีปฏิกิริยาเหรอนะครับนะซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะเชื่อว่าเป็นคนที่ active นะครับ แล้วก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาเรียกกลุ่ม reactive กลุ่มนี้หาได้ง่ายมากก็คือกลุ่มคนที่ชอบคิดลบนะครับ คิดอะไรคิดลบไปหมดนะครับ ลบทุกเรื่องนะครับนะดังนั้นกลุ่มคนเหล่านี้นะครับก็จะ อยู่ในกลุ่มของหอยนางรมมากกว่านะครับ กลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ ชอบทำตัวทำสบายๆนะครับ ล่องลอยไปตามสายน้ำนะครับ อาหารพัดพามานะครับ ให้กินเนี่ยก็กินนะครับ วันไหนไม่มีอาหารนะครับ พัดพามาก็อดกินเห็นไหมครับ อยู่ในท้องทะเลอย่างสบายนะครับนะอันนี้เป็นกลุ่มคนกลุ่ม reactive นะครับดังนั้นวันนี้กลุ่ม active กับ reactive นะครับ วันนี้จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเรานะครับเลือกนะครับที่เป็นไข่ใบที่สองที่เติบโตขึ้นเป็นเหยี่ยวเป็นเจ้าเวหา นะครับ เทคนิคก็คือให้เราเป็นคน proactive ครับ proactive คืออะไรนะครับต้องบอกว่าอะไรเดีย proactive เหรอ อืม เดี๋ยวมาเล่าให้ทุกคนฟังครับในหนังสือเรื่อง Seven Habits แล้วกันนะครับ ว่านิสัยของ proactive นะครับ มันยิ่งกว่า active ยังไงนะครับ วันนี้เอานิทานเรื่องของเหยี่ยวกับหอยนางรมนะครับ มาฝากทุกๆคนนะครับ แล้วเชื่อมั่นว่าทุกๆคนนะครับที่ติดตามกันนะครับ ทุกคนคือเหยี่ยว ทุกคนคือเจ้าเวหาใช่ไหมครับ สำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดหัวใจ ฝากกดติดตามนะครับ และพบกันนะครับใน คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมเองสวรินทร์ The Navigator นะครับ กับ Wellbeing Society นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ